ขอบคุณครับ
ที่มอบในวันนี้นะคะก็จะมีหมอนจำนวน
ให้กับทางของสถานคุ้มครองนะครับ
ซึ่งอาหารกลางวันก็ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กองบัญชาการกองทัพไทยปทุมธานีขอขอบพระคุณพระชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชิที่มีภาวะทางจิตเวชเพศหญิงยังความซาบซึ้งแก่ผู้รับการคุ้มครองตลอดจนข้าราชการพนัสวิริรัตน์รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร
อร่อยกับอาหารที่ได้เตรียมมานะครับอันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะตอนนี้เจ้าที่กำลัง นะฮะแล้วก็ยังมีข้าวหมก
บ้านกึ่งวิถี หญิงนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับเรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็ยังมีของหวานอีกด้วยนะฮะ
เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะพี่เอ
ใช่ครับก็เรียกว่า